สวัสดีค่ะผู้ชมนะคะวันนี้เกมสกุลมิตรค่ะนี้เรามาทำเป็นเด็กแว้นหนึ่งวันไปเริ่มกันเลย ไปเอามอเตอร์ไซค์มาก่อนนะคน <coughs> ไปเลยนะคนเสียงเราจะแหบนะ แกอยากกูสะอย่าเข้ามาหาเรื่องจัง <coughs> เสียวมากเลยอะ มันเจ็บ นี่แน่ ข้างหลังรถนี่แหละ เมื่อเด็กแว้นคนนี้ ได้หายไป ผมก็ตามหาเขาอยู่ตั้งนาน และมาพบเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะลองขับมอเตอร์ไซค์ ปกติเขาไม่ชอบขับกับคนอื่นนะคะ แต่เขาขับ กับคนอื่น ไม่ใช่คิดว่าแปลกไหมคะ และนี่คือเขา ขับกับคนอื่น เขาเป็นเด็ก แว้นที่เก่งมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สงสัยเขากลัวเหมือนตอนนั้นนะใช่ ชนรถ ไม่เหมือนกับนั้นเลยค่ะ เขาได้พาเพื่อนสนิทมาสมมตินะ แล้วก็ให้เขานั่งข้างหลัง แล้วก็แว้นไปกับเพื่อน บอกว่าวันนี้กินหมูย่างดีนะ ก็บอกไปประมาณนี้เลยค่ะ ไม่ใครเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์ค่ะดีกว่า รถชนิดอื่นอีกค่ะจริงเหรอคะ จริงค่ะ ไม่เชื่อฟังเด็กคนนี้นะ ค่ะ มอเตอร์ไซค์เร็วกว่าแต่ไม่เหมือนคน ถ้ามอเตอร์ไซค์เร็ว มอเตอร์ไซค์จะทำอะไรคนได้ เด็กคนนี้เป็นเด็กแว้น แต่เขา กลับแว้นเกิน เขาหิวข้าวจนเขาต้อง สั่งข้าวกับเพื่อน เป็นแผนของเขาทั้งหมด เอาแผนนี้ไหมคะ ยัง เด็กคนนี้รีบเบรกแต่ก็ ทันเบรกจะทันแล้วแค่ขั้น นี่นะคะ เด็กแว้นสกาย สกายสกาย รถนั้นรถอะไรไม่เคยเห็นหน้าเลย เจอดีกับฉันแน่ เพิ่มพลังก่อน ไปแล้วแหละ เจอฉันแน่รถ เสร็จฉัน เขาบอกว่ามันเกินจนฉัน รู้ไปหมดแล้ว เนี่ย โอ้ ชับอะกะ ไปไหนก็ไปไป ไปขึ้นรถกัน หวังว่าเราหนีไปไกล คงจะไม่มีใครเห็นแหละ ที่แน่สิ ถ้าเราหนีไปไกลก็ไม่มีใครเห็น แบบนี้ได้แบบเราอุ้ยสกอยมันเลยอ่ะเธอ ฉันสกอยอยู่แล้ว รถคันนี้แหละ อ้ายเจ็บเด็ก ฉันโหน เจ็บปวด24 ชั่วโมงจะอาจจะรู้ ฉันอยากรู้ว่าเขา จะ ไปฟ้องตำรวจหรือไม่ ฉันอยากจะรู้ รู้ทำไม เย้เย้เย้ มาเล่นสนามเด็กเล่นกันเอ่ยเอ้ย คือเล่นสนามเด็กเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะเคิน ฉันนั่งตรงนี้นะก็เล่นไปเถอะ เล่นกับผีเหรอ ไม่ คิดว่าเล่นกับผีอ่ะ อีจะ ทำไมมันไม่เท่ากันนะ ฉันมีสิทธิ์ที่จะต้องนั่งตอนนี้ โอ้เธอแปลกประหลาดอะไรขึ้นมาดี สนุกนะ โอ้ย เธอเนี่ยมันเล่นไม่เป็นบ้าอะไร ฉันเล่นเป็นแต่เธอไม่สอนฉันเล่นไง มันจะเล่นเป็นไหมล่ะ <gasps> เงิน 1,000เลยนะเธอกังไก่มาก แบบกับรถต่อ มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถ เหมือนกันนั่นแหละ อีชะ ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ เด็กแว้นนั้น ชนฉันจนรถ ควันเสียหาย จนต้องมาเจอกับอะไรก็ไม่รู้ที่แปลกประหลาด เด็กคนนี้ชนกับ รถคู่บางคน และเด็กคนนี้ก็หิวหิว แต่เขาไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรกินดี เขาก็เลยไปร้านอาหารหนุ่มหนึ่ง ที่ว่ากันว่าอร่อยสุดสุด แซ่บสุด ใกล้ๆเอง แต่เขาไม่ได้มา แต่เขามากันสองคน เขาอยากได้รถคันนั้น รถชัดชัยไม่ใช่รถ เนี่ย เสร็จข้าวกินตรงนี้เลย นี่ น่ากินปะ น่ากินอยู่นะ แต่ฉันไม่ชอบไง มีต้นขีดด้วย นี่นะ มาสิ หัวฟาดไม่อร่อยเลยค่ะ ไม่ ฉันไม่ชอบกินร้านนี้เลยอ่ะ แล้วแกจะสั่งมาเพื่อ ฉันกินการปากได้ อุ้ยติดคอ ไม่ใช่ดูฉันจนไม่อร่อย แต่แกก็บอกว่าอร่อยตั้งแต่ ตอนแรกนะ ฉันกินก็กิน หัวฟาดหัวฟาด ไม่อร่อยเลยค่ะไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย แล้วแกจะสั่งกินทำไมล่ะกองกอย จะสั่งมันอีกไง กินน้ำเพิ่มพลัง กินได้ หูฟาดหูฟาดหูฟาด แกรอตรงนี้นะ นี่เอาอะไรมาทอดฮะ ไม่ได้เอาอะไรมาทอดนะครับ กินต่อแก เงินฉันหมดทำไงดีอะ ไม่เป็นไร ขโมยรถเขา ได้เด็กแว้นที่ขโมย ก็เราก็เหมือนเด็กสมควรหมดเลยอยู่นะ โอ้แต่มันไม่แว้นเลยอะมันเมา มันเบาๆใช่ทำไมอะ ก็แว้นนิดนึงนะเบาๆอะ มอเตอร์ไซค์ แต่มีอยู่วันหนึ่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ชนรถมันรถเขาหาย และไม่สามารถเดินไปต่อได้ คน11แล้วเราจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดดิ่งบ๊ายบายคลิปมันจะชอบ Namcha Ai ch นะคะสก็บ๊ายบายคุณผู้ชมคลิปหน้านะนี่เวนกี้โก แต่ฉันยังซื้อได้ ไม่อร่อยเลยเนาะร้านฉันอร่อยเยี่ยมบาย